หมื่นแปดสิบแปดล้านยืนเก้ากับงัวหนึ่งตัว คันว่า สามารถจะเมือง ครับคันว่าใครได้กับเขาช่วยกันเนาะผมเงินเอาเนาะพ่อศีรษะ
สิบแปดยืนเก้า
โอ้โห เออ
สิบเก้ายืนแปด
เอา
ว่าสิเอาตัวใดเนาะ
สิบเก้าแล้วยืนแปด สิบแปดแล้วยืนเก้า งัวหนึ่งตัวงัวเขาพ่อเมื่องัวน่ะ
งัวหนึ่งโตเข้าพร้อม
ทำแบบว่า เจ้าได้ค่ะ เมืองเลยเออ เว้ย
สิบแปดปัญยืนเก้า
ไม่ได้ไม่ได้เป็นใหม่
เออ
ไปแล้วไม่เป็นอย่างนอก เออ แต่ว่าจังไรเราเป็นท่านเป็นรักเป็นใหม่ นั่นแหละก็ ว่าแล้วก็อันว่าสิบสิบเก้าเลย ยี่สิบเอ็ด คันว่าเช้าแล้ว
ถ้าเด็กน้อยย่างไปโรงเรียนเลย ถ้าลูกชายแวะไปซื้อน้ำปั่นบ่พุ่น กะทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพบๆกับสว่างอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบๆกันตอนนี้ก็ ตอนสวยๆแน่เนาะสว่างกำลังสิไปงานสู่ขอทางลูกหลานเฮือดใกล้เนี่ยพี่น้องเอ้ย มันก็ได้มาบอกไปร่วมงานสู่ขอมีงานสู่ขอแต่งงานสองสามบอนมื้อนี้เนาะ ก็คือทางเฮือนสาวนาลีเนาะเสียงตู้หึมหึมทางผู้ เพิ่นก็งานเบิดคืน กะ สว่างก็สิไปงานสู่ขอก่อนก็สิคอยไปเฮือนสาวนาลีเนาะ เพิ่นก็สู่ขอแล้วก็ผูกแขนเลย สาวนาลีเพิ่นก็เคยเปิดใจ เมื่อปีที่แล้วเนาะกะ พอตกมาปีนี้เพิ่นก็ได้สละโสด กะหนุ่มบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยกะบ่แม่นหนุ่มไทยดอกเนาะ ก็ดีอกดีใจนะเพิ่นเพิ่นก็ได้อัน ได้แต่งงาน แล้วเนาะ ก็สว่างก็สิไปงานสู่ขอทางหลานสาวบ่าวลีก่อนเนาะบ่าวลีที่ เอื้อยเพิ่นเสียชีวิตเมื่อ ประมาณสองเดือนบ่สองเดือนที่แล้วเนาะสว่างก็จำบ่ได้ปานใด ก็ใกล้กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยจุ่มเจี้ยเดียวกัน เพิ่นก็สู่ขอยังบ่ ทันแล้วแต่งงานเนาะ ปีหน้าปีในพุ่นแหละเพราะว่า อันเดี๋ยวนี้ก็เดือนหกแล้วหรือว่าจังไดเนาะหรือว่าเพิ่นสิแต่งในระหว่างเดือนหกหรือว่าปีหน้า พอตกยามเดือนหกก็สิมีงานแต่งเนาะเพราะว่า เดือนคู่ เดือนขี้เพิ่นสิบ่เอางานแต่ง แต่ก็ยังมีคนเป็นห้างเป็นใหม่เลยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเอาเดือน เดือนคู่เพื่อให้เป็นนั่นครอบครัวบ่ให้ปะห้างมันคู่เนาะก็ยังมี คนเป็นห้างเป็นหมายหลายอยู่ หากนับถือไปนะเพราะว่าเพิ่นก็เคยถือ ว้าบักยมสุกคักแล้วเนาะ แต่ทางสาวนาลีนี่เพิ่นก็ขอแล้วก็สิแต่งเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นสาวรอบสองแล้วเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่ได้ไกลกันปานใดดอกเฮือนสว่างกับเฮือน หลานเพิ่น สู่ขอมื้อนี้ก็ได้ เนาะเหาะเลยผู้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มาเข้าทางนี้ดอกทางนี้เนี่ยมัน เปื้อน เพิ่นก็ หลานบ่าวหลานสาวบ่าวลี่ก็ เอาคนบ้านเดียวกันเนาะ ถ้าว่าคนบ้านเดียวกันนี่หรือสิงามหรือขี้ร้ายหรือว่ารวยหรือจนก็ค่าสินสอดก็ส่ำกันเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้แพงนะถ้าว่าเป็นหนุ่มทางอื่นบ้านอื่นบ้านไกลค่าสินสอดนี่สิแพง ถ้าบ้านเดียวกันนี่สิงามหรือขี้ร้ายกัน ส่ำเดียวกันเบิด ป๊าดโธ่ สิไปนาได้บ่บัดนี้ฮะ บ่อยู่โป๊ะ อืมสัตว์น้ำตาลบัดเป็นคนขับบัดนี้ <laughs> เออนั่นรถไปเลี้ยวเบิ่งหน้ากันนะบัดนี้ เครื่องลิ้นของเด็กน้อยเนาะ ถ้าว่า ราคาคือสิแพงเติบได้นี่ รถอีแต๊ก ป๊าดโธ่เดี๋ยวมาทางฟันพุ่นผัดดอกคูณ เหลืองอารามนี่คักปานหยัง งามเนาะดอกคูณ ถ้าผู้เฒ่ามาก่อนเลย ก็มื้อนี้ก็มีสามบ่อนก็ให้ แม่เพิ่นก็ให้มา มาเฮือนหลานสาวบาวลี่แล้วก็ให้ไปผูกแขนสาวลาลีเนาะเพิ่นก็สิไปทางเฮือนพี่น้องเพิ่นอีก หลังจากสู่ขอแล้วสว่างก็สิไปซอยงานดองเพิ่น ก็ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว โอ้ทางนั้นพาติบข้าวบักใหญ่ เอาครับไปเบิ่งก่อนเป็นแกง แกงไก่หรือว่าแกงอหย่างเนาะหมอบักใหญ่ <laughs> หมอใหญ่อยู่แต่ว่าชื่อผู้บ่ฮู้ว่าเต็มหรือบ่เต็ม พี่ช้างอันนี้คือเป่าหน้าว่าอันดูนปลูอยู่บ่รถจะหน้านี่ แกงไก่บ่เปิ้น มาหมอผดพางๆพี่น้องเอ้ยจักโตเด้นี่ครึ่งหมอ สี่โตพูนนะ ไก่บ้านเฮานี่แหละเนาะ คน คนล้นปีกตั้งแต่เช้าพุ่นแหละเพิ่นก็ได้
เช้าเช้าหน้าทันได้ช่วย
<laughs> เคียงสมัยใหม่แบบ บ่ได้อันนั่นบัดนี้ <laughs> เออ วิธีเน้นนาคักปานหยัง เพิ่นเอา เหล็กที่มันเหลือเพิ่นเชื่อมเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดเคียง อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เนาะฝนก็บ่ตก ตกก็เล็กน้อย ดินยังบ่อันเปียก เซาเลย เดือนหกเลยยังบ่ตกอยู่ตกเอ่อตกทางอื่นพู้ สมชื่อว่าบ้านโคกอีหลีเด้ อ้ารถเราไปไล่เฉยเนาะ คันว่าบ่มีหนูมีหยังใครอยู่มากัดอันสายเนี่ย มีหนูมีหมาเนาะหมาตัวใดมันดื้อมันก็กัดได้พี่น้องเอ้ยสายไฟรถ ญาติพี่น้องก็อุ้มลูกน้อยห้อยลูก มาเนาะ มาแต่บ้านโคกน้อยพุ่นแหละเพิ่นก็ได้ นายนภาก็ตามหลังป้ามา แม่เพิ่นมาบ่มื้อนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังรอนายบ้านอยู่เนาะเพิ่นก็หลายบ่อนไปสามบ่อน เฮือนสาวนาลีแหน่แล้วก็ทางนั่นแหน่ เพื่อเพิ่นสิมาเฮือน นี่สุดท้ายหรือว่าจั่งใดเนาะ เพื่อมาเป็นหลักฐานพยานนำกัน แล้วก็เฮ็ดบทบันทึก หรือว่าจั่งใดเนาะสว่างก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใด <laughs> หลานเพิ่นก็มาเลยเนาะมาขอเมีย อืม สองคนนี่สิเป็นลาบเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นเคยแล้วก็ทาง เพิ่นก็แต่งเอาเป็นลาบมาขอเมียให้ลูกชายหลานชายเพิ่น
เปิดโทรบอกชงวิแต่ว่ามีคนมึงแน่คนมาแต่ลาย เอาเกิบเองเกิบชนทนมวยให้
สาวไล่พาโลปัญหาเกิบบาดนี่เอ้า ช่วยเลยเนาะ ช่วยเลยที่เขาที่น้ำเพิ่นก็ย่อเข่าก่อนกินก่อนไว้สั่น ทางในบ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันมาดอกเพราะว่าเพิ่นก็ไปหลายบ่อนเพิ่นก็ไหวไหวแล้วก็ให้นายบ้านมาจด ทีหลังเพิ่นน่ะ เข้าไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเอ้ย ขอเมียเนาะ
พอลุงมานี่ก็เจ้าแล้วว่าถ้าเช่นพี่ก็พอแล้ว
พี่พี่น้อง ไม่ทาได้เพิ่นก็ได้ คำเข้าคำคาดถ่าอยู่ พอลุงเพิ่นก็มาครบเรียบร้อยแล้ว
ข้าจะไปหาแตกว่า ยอมแล้ว
สิเริ่มสู่ขอแล้วเนาะ สังเกตทางนั้นกับหัวเซลๆอยู่ เออสาวไล่เพิ่น ผู้ใส่เสื้อขาวแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นสิมาสู่ขอมื้อนี้นะผู้นั่งเคียงข้างเอื้อยเพิ่นเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ น่าสิแม่นลูกสะใภ้ไทยเนาะเพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทย ตอนนี้เพิ่นก็อยู่เกาหลีว่าซั่นสามปีเพิ่นสิมา คือสู่ขอน้องสาวลาเพิ่นเนาะ ลูกสาวและสองคนมีแต่คนงามๆ เบื้องเบื้องหลังการถ่ายทำของสาวไลพี่น้องเอ้ย ก็เบื้องหลังการถ่ายทำสาวไลพี่น้องเอ้ย สาวไลเห็นผู้สาวโสดเลยก็หันใช่ปันมาค่าไงเนาะเพิ่น เคยเปิดใจ สองเทื่อแล้ว เพิ่นก็สิคานเพิ่นสิคานเข้าไปขอนำพ่อลุงได้บัดนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรียวเบิ่งหน้ากันแดผู้ลามสิมาขอเมียกันได้ แต่ว่าเราเป็นครั้งแรกไปจัก มาเลยท่าแต่หึง <laughs> หลายเฮือนเนาะเพิ่นก็ ไปเฮือนนั่นเฮือนนี่ งานสู่ขอทางฝั่งลาวเนาะกับแต่บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยสิแบบใดเนาะสว่างก็บ่ฮู้เนาะถ้า บ่ฮู้ว่าสิคือกันหรือบ่เนาะเพิ่นสิเอาแบบ เอาเคยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า เอากันต่อไปนี่ถ้าอยู่นำกันเนาะถ้าว่าทางอัน เจ้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดบ่ดีบ่งามไปบ่สร้างหยังบ่งามนี่ก็เพิ่นสิได้บอกให้อัน ทางลามสองคนนี้บอกสอนเนาะบอกสอน ให้มันจบมันงาม เพิ่นก็สิอันแต่ง สองคนนี้ไปบอกไปสอน บัดงานแต่งกะบัดเพิ่นลูกงัวเพิ่นก็สิให้ชิ้นสันทางลามอีก หนึ่งชั้น
เอา ว่าพวกวังงูลายไปลูกของเงินน้ำคนงูลายแล้วนี่กันเงินน้อยลายคนเดียวนี่เราจะเขาเอา นี่หลายคน
เพิ่นก็สิเอาเงินขายขายคำปากเนาะใส่ขัน หลังจากที่ว่า ไหว้แล้วเรียบร้อยก็เพิ่นก็สิยายเงินขายคำปากให้พ่อลุง คือว่าพ่อเจ้าสาวเนาะเพิ่นก็สิยายให้พ่อลุง เมียเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วเนาะเหลือแต่พ่อ พัดลมมาพัดลมมาเดียวจ้ะ <laughs> ทางในบ้านเพิ่นฮ้อน เออฮ้อนก็อดเอามาเป่าให้ในบ้านเพิ่นนี่แล้ว
พัดลมแท้พัดลมตายแล้ว
<laughs> เห็นว่าได้เอาหมวกวี <laughs> ปิดแท้เนอะเปิดมาเลย ระวังไฟจับเด้อ
อันนี้ก็เขาระวังคอยล่าผู้นี้ นี่เรานั่งอยู่ คอยว่าล่าว่า ล่าเราหัวอยู่อยู่
นี่ยิงภาษาไทยควายราคาขาดไป ควายที่ไร่เกิดราคาลอยเลย นี่คือว่าสามารถจะเมืองใช้เป็นคนแม่บอกเนาะสามารถจะเมืองบ่ ฮะ บ่ที่ใช้ว่าสามารถจะเมืองเนี่ย
พ่อเพิ่น
นี่ สิบเก้าล้าน แต่ มีมีแปดสิบแปดล้านยืมเก้ากับงัวหนึ่งตัว คันว่า สามารถจะเมือง ครับคันว่าใครได้เขาซื้อกันเนาะผมเอาเนาะข้อที่สาม
สิบแปดเงินเก้า
โอ้โห
สิบเก้าเงินแปด
เอา
สิเอาตัวใดเนาะ
สิบเก้ายืมแปด สิบแปดยืมเก้า งัวหนึ่งตัวงัวเขาพ่อเมื่องัว
งัวหนึ่งโตเขาพ่อ
เจ้าได้
สิบแปดปันเงินเก้า เออ
นั่นแหละก็ อันว่าสิบสิบเก้าเลย สิบแปด อันว่าเช้าแล้วหัวหนึ่งตัวเด้อถ้าพูดกับเขาทำมันค่อยๆยากตั้งหาชื่อหัน เมียเขา เราทำบ้านทำเมืองก็ดีเพราะว่าอันน่ะพระโยซ้ายไม่
เอาซ้ำบ้านซ้ำเมืองเนาะ
ไปหรอกไม่บ้านเราเอง
ถ้าเพิ่นจะเอาเพิ่นก็ว่าว่าซาแล้วก็ถือว่าแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่แม่นบ่แม่นพ่อเจ้าสาวหรอกเนาะเพราะว่าพ่อเจ้าสาวนั่งอยู่พุ่นเพิ่นก็สิได้บอกอัน ทางแนวโฮมบ้านหรือว่าทางเพิ่นก็เคยเป็น อดีตนายบ้านเนาะเพิ่นก็เพิ่นสิมอบให้ทางอัน พ่อลุงเว้าเนาะ ทางพ่อแม่เจ้าสาวนี่สิบ่เว้า อ่าลุงใหญ่ก็มาเป็นเจ้าโคตรบ่ สิบแปดยืนเก้าสิบเก้ายืนแปด เพิ่นเพิ่นเอา เพิ่นเอาสิบเก้าเนาะ เพิ่นเอาสิบเก้ายืนแปด สิบเก้าข้างไว้ถ้าว่าปะห่างสร้างนี้หรือว่าทางเจ้า บ่าวเพิ่น เลิกลานี่ก็สิได้มาเสียให้สิบเก้าล้านถ้าว่าบ่ปะบ่ห่างกันก็ อยู่นำกันเท่าเท่าเท่าโอกันถือว่าจบเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดบทใบบันทึกไว้ หมู่เจ้าสาวเพิ่นก็มามา การสู่ขอกะแล้วเรียบร้อยเนาะ จดใบบันทึกเนาะกะบ่มีทองดอกเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันถ้าว่าเป็นคนนอกบ้าน น่ะสิมีทอง ถ้าบ้านเดียวกันสิมีแต่เงินกับ งัวหนึ่งโตว
พ่อมีสุขอนี่จักล้าน
โอ้เงินพ่อลุงบ่นะ พ่อลุงห้าแสน เงินขายคำปากเพิ่น ทางนั้นก็นับไปไวอยู่เงินอย่างนี้ฉันบาทนี่
เมื่อดีใหญ่เขาไปได้โคตรหลายโคตรเอาเดียวคุ้มล้อ เรียกง่ายๆเลยต้องบอกเลยจะพูดเดียวล้านแต่ไหน
อ่าน
จะตามได้เลยจะพูดเดียวเอาละ
โอ้ หลังจากที่ สู่ขอแล้วก็ เปิดเบียร์สู่กันกินบัดนี้เนาะ นั่นสิเป็นเบียร์เบียร์เวียดเนาะนี่สิเป็น เบียร์ลาว บางคนว่าเบียร์เบียร์เวียดนี่กินบ่คักส่ำเบียร์ลาวเนาะก็ราคาเบียร์ลาวก็สิแพงกว่าเบียร์เวียดนาม พอเจ้าบ่าวเพิ่นสิมายื่นเงินได้บัดนี้เนาะเออยื่นสิยื่นเบิดหรือว่าแนวใดเนาะแปดล้าน การสู่ขอกัน แล้วเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือแต่ยื่นเงินเนาะ ยื่นเงินก็คือว่า เอาเงินค่าสินสอดมามอบให้ ทาง ฝ่ายเจ้าสาวก่อนเนาะถ้าว่าผู้ใดมีเพิ่นก็ยื่นเบิดบางคนบ่มีก็ถ้ายื่นมื้อแต่งงาน ก็มีเนาะ บางคนก็สิประมาณยื่นล้านสองล้านก่อนจังซี้ ตอนนี้เพิ่นก็ไปหา หายายเงิน หายายเงินผู้ที่เพิ่นมาร่วมงานสู่ขอเนาะ ผู้ละสิบพันกีบ <laughs> มาบ่ได้ปากได้เว้าก็ได้เงินนำหมู่บ่ <laughs> เออ ทางแม่บ่าวแสนเพิ่นก็มาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องกัน ทางเจ้าสาวเพิ่นก็ฮ้อนวี่วาบอยู่ <laughs> ฮ้อนเนาะ อืม ก็สิหายายให้ยายให้ทางผู้ที่มางาน มาทางฝ่ายผู้หญิงเนาะทางฝ่ายเจ้าสาวเนาะ เอื้อยอันน่ะเจ้าบ่าวเพิ่นก็ถือกล้องเบิ่นอยู่พุ่น กับสาวลายพาลุย อ้า <laughs> เอื้อยเพิ่น
ยัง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  ฟังแน่ เอาทางก่อน
การสู่ขอ คณะปกครองหมู่บ้าน พร้อมองค์การจัดตั้ง บ้านทุกแขนงการการอ้อมข้าง
เพิ่นอ่าน
พร้อมด้วยเจ้าโคตรผู้ตา ทั้งสองก้ำสองพาย ระหว่าง ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เพื่อให้ให้ถูกต้อง ตามฮีตของประเพณีอันดีงาม โดยอิงใส่ความมักฮักระหว่างชายหญิง จากนั้น ในมื้อวันที่ห้าเดือนห้า ปีสองพันยี่สิบห้า ตรงกับมื้อขึ้นเก้าค่ำเดือนหก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้พร้อมเพรียงกันจัดพิธี สู่ขอ ให้แก่ท้าวล่าอายุสหปี
เพิ่นอ่านบทบันทึก
อาชีพเฮ็ดนา ซึ่งเป็นบุตรของท้าวหวัน อายุห้าสิบแปดปี อาชีพเฮ็ดนา และแม่นางมีอายุห้าสิบเจ็ดปีหญิงจะได้ เรียกร้องสินสอดขนม นำพาชัยที่ยังค้างไว้ มาสำระให้ฝ่ายหญิง ตามบทบันทึก ที่ตกลงกันไว้ ในเบื้องต้น จากนั้นทางคณะปกครองบ้านพร้อมทั้งองค์การจัดตั้งทุกแขนงการอ้อมข้าง
อ่านบทบันทึก
จึงได้เศร้าหน้ากันสร้างบทบันทึกการสู่ขอฉบับนี้ไว้
แต่ก็ทางนี้ก็เสียงโซเชียลอยู่บ่ได้ฟังเลย
เพื่อเป็นหลักฐานในต่อหน้าที่บ้านโคกวันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบห้า เป็นไงที่อ่านผ่านมานี่สิพ่อเข้าใจบ่ ถูกต้องบอกได้ไหน ถูกต้อง เป็น วันนี้การที่ขัดสัญญาแต่งงานน่ะแม่นเอาเดือน เดือน เดือนสองเนาะเดือนสี่ เอาบอกกันเลยถึงเนาะ มา เนาะ เอาเดือนพันหกนี่ก็เอาเดือนหกเนาะ เอามีแต่เส้นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ปกครองฝ่ายชายปกครองฝ่ายหญิง
อู้ยฮ้อนเลยบ่ได้ออกนอกก่อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน มีวับวับอยู่ ไป อ้าตัวเกือบ เออเลือกเอาก่อน ตัวใดสิคัก <laughs> ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะออกนอกก่อนบัดนี้สิไปเฮือนสาวนาลีพุ่นแหละ ฮ้อนขนาด ก็สิย่างไปทางเฮือนสาวนาลีโตบัดนี้ก็บ่ไกลกันพี่น้องเอ้ยห่างประมาณสี่ห้าหกหลังคาเฮือนเนาะ ก็เงินประมาณ หมื่นกว่าเนาะแปดล้านเนาะแม่นบ่บุสว่างก็คิดไล่บ่เป็น หมื่นบาทนี่ก็สิประมาณหกล้านกว่า หก เจ็ดแปดหก เจ็ดแปด หมื่น หมื่นเท่าไหร่หมื่นสี่บ่หรือว่าหมื่นประมาณนี้ก็ได้เมีย พี่น้องเอ้ยน้องบ่แพงค่าค่าสินสอดสาวลาว หมื่นกว่าก็ได้เมีย เพิ่นก็ยืน เพิ่นเอายืนแปดเนาะสิบหกอันแม่นสิบเก้ายืนแปดสิบแปดยืนเก้าถ้าว่าสิสิเอาสิบ สิบเก้าปัดยืนแปดเพิ่นเอาสิบแปดปัดยืนเก้าคือว่า ยืนนี่คือ เพิ่นสิมอบให้เลยเนาะ แปดล้าน ถ้าว่าปะห่างกันก็สิได้ เสียอีกสิบแปดสิบเก้าล้านเนาะ เสียอีกสิบเก้าล้าน ผลทางเฮือนสาวนาลีกะ เสียงตู้มิดใส่ม้อยเพิ่นเมื่อยแต่เมื่อคืนนี่บ่เนาะ ถ้าว่าเอาคนแขกทั้งไกลไทยทางอื่นนี่ก็สิแพงทั้งมีงัวและก็มี ทองเนาะ ถ้าเอาบ้านเดียวกันก็สิประมาณนี้ค่าสินสอดสาวลาวพี่น้องเอ้ย หมื่นกว่าเนาะบ่แพง ไล่เมียไปหนึ่งข้าวตักน้ำ ดังไฟสู่กิน อยากสบาย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้นะสว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เด้อขอบคุณขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เข้ามารับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขโคเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี